สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูบ้านพี่นงเนาะ บ้านพี่นงก็จะประมาณนี้จ้ะ เป็นบ้านไม้สองชั้นเนาะ ข้างบนตรงหน้าต่างเนาะ เวลา น้ำท่วมน้ำจะท่วมบริเวณนี้หมดเลยเนาะทำไมถึงทำหลังคาสูงเนาะเพื่อเวลาน้ำท่วมเนาะ เข้าไปจอด ข้างหน้าต่างเลย ไปจอดข้างหน้าต่างแล้วก็ ข้ามเข้าไปที่หน้าต่างเพื่อจะเข้าบ้านเลยนะคะอันนี้เป็นที่อยู่บ้านพี่นง คนบริเวณแถวนี้เขาก็จะทำ เป็นบ้านสองชั้นหมดเลยนะ ก็ อยู่กันแบบนี้เพราะว่าน้ำท่วมทุกปีเนาะเมื่อก่อนสมัยก่อนแต่ตอนนี้ก็จะท่วม3 ปีท่วมที4 ปีท่วมทีนะคะแล้วก็ บ้านของพี่นงก็จะประมาณนี้เนาะ บ้านของพี่นงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะพา เที่ยว ดูสวนรอบบ้านเนาะ บ้านพี่นงก็จะมี ต้นมะนาวเนาะมีต้นมะนาว มีต้นมะนาวออกลูกแล้วนะคะเนี่ย ต้นมะนาวก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ต้นมะนาวอยู่ตรงนี้ออกลูกแล้วเนาะ ถัดมาก็จะเป็น มะม่วงสามฤดูมันนะออกดอก ออกดอกออกลูกให้กินตลอดปีจ้ะ ส่วนมะนาวต้นนี้ ต้นเดียวออกลูกตลอดปีเหมือนกันค่ะ ออกลูกตลอดปีเหมือนกัน นี่ค่ะมะนาวนะ ออกลูกตลอดปีเหมือนกันเลยค่ะ วันนี้เจ้าของบ้านแต่งตัวสวยหน่อยนึงนะ ผักที่พี่นงปลูกไว้เนาะก็เริ่มงามแล้วค่ะเพื่อนๆแต่มัน กลับหน้ากล้องไม่ได้เนาะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรกลับหน้ากล้องไม่ได้ นี่ค่ะ จะทำยังไงให้เพื่อนๆเห็นเนาะ ทำยังไงดี นี่ค่ะ เริ่มงามแล้ว อาจจะย้อนแสงเนาะ อันนี้ต้นหอม ต้นหอมก็เริ่มงามแล้วอันนี้ ผักชีใบยาว อันนี้สะระแหน่ สะระแหน่งามงามจ้ะเพื่อนๆเหลือกิน เหลือกินเลยนะนี่ก็เหลือกิน ส่วนมะม่วงสามฤดูของพี่นงเนาะ พอหมดดอกน้องก็จะออกใหม่ออกใหม่ตลอดปีเลย ออกใหม่อย่างนี้เลยค่ะ มีลูกออกใหม่ มีดอก ดอกของน้องก็เริ่มออก มะม่วงสามฤดูมันจ้ะ กินอร่อย ออกตลอดปีเลย สำหรับมะม่วงเนาะ เลยมาทางนี้จ้าเลยมาทางนี้ เลยมาทางนี้ก็จะเป็น ตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ ตะไคร้กอนี้พ่อปลูกไว้ให้เนาะ นี่ตะไคร้กอนี้พ่อปลูกไว้ให้ สมัยที่พ่อมาอยู่เนาะ พ่อมาอยู่พ่อก็จะปลูกตะไคร้ไว้ให้ เลยมาทางนี้จ้ะ เลยมาทางนี้ก็จะเป็นต้นป่าช้าเหงา นี่ ต้นป่าช้าเหงา กินเข้าไปป่าช้าเหงา เดี๋ยววันนี้จะเด็ดไปกินสักสองใบนะ เพราะมันใบใหญ่ ขอบคุณค่ะ